เคยรู้สึกไหมครับว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันดูซับซ้อน เข้าใจยาก เหมือนเป็นภาษาต่างดาว งั้นวันนี้เรามาลองมองมันในมุมใหม่กันดีกว่าครับ เราจะมาถอดรหัสฟิสิกส์ในฐานะภาษาที่ใช้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยแหละ พอเราพูดว่าฟิสิกส์คือภาษาใช่ไหมครับ คำถามแรกที่ต้องตอบเลยก็คือ แล้วฟิสิกส์มันคืออะไรกันแน่ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่สมการยั้วเยี้ยบนกระดานดำนะครับ แต่มันคือรากฐานของความเข้าใจในจักรวาลของเราเลย ใช่เลยครับ ลองคิดแบบนี้ดูว่าฟิสิกส์ก็เหมือนกับคู่มือเล่มหนึ่ง เป็นภาษาที่เราใช้สื่อสารกับธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งถ้าเราเข้าใจไวยากรณ์ เข้าใจคำศัพท์ของมันนะ เราก็จะเริ่มเข้าใจโลกรอบตัวเราได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันดีกว่า ในบทแรกนี้ เราจะมาดูกันว่าภาษาฟิสิกส์ที่ว่าเนี่ยมันใช้อธิบายอะไร แล้วเราจะเรียนรู้ภาษานี้กันได้ยังไง หัวใจหลักๆ ของภาษานี้เนี่ยมันคุยกันอยู่แค่ 2 เรื่องเองครับ ก็คือสสารหรือ matter และพลังงานหรือ energy แล้วทีนี้เราจะเรียนรู้มันได้ยังไง เราก็ใช้เครื่องมือที่เรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ คือการสังเกต ทดลองแล้วก็เก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ และที่เจ๋งก็คือสำหรับบางอย่างที่มันเล็กเกิน จนเรามองไม่เห็นอย่างอะตอมเนี่ย เราก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าแบบจำลองทางความคิดขึ้นมาเพื่ออธิบายมันครับ พอเรารู้แล้วว่าจะพูดเรื่องอะไร ทีนี้ก็มาถึงเครื่องมือที่สำคัญที่สุด มันก็คือตัวอักษรของภาษานี้นี่เองครับ ซึ่งก็คือเรื่องของการวัดและหน่วยนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกคุยกันรู้เรื่อง นี่คือกฎเหล็กข้อแรกเลยนะ ถ้าผมบอกว่าระยะทางคือ 5 5 อะไรล่ะ 5 เซนติเมตร 5 กิโลเมตร โอ้โห ความหมายมันต่างกันลิบลับเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวเลขจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับ ถ้าไม่มีหน่วยกำกับอยู่ และเพื่อแก้ปัญหานี้ล่ะครับ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยต้องมานั่งคุยกันว่า เอาละเราต้องมีภาษากลางที่ใช้เหมือนกันนะ ซึ่งก็คือระบบหน่วยระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ติดปากว่าหน่วย SI ครับ นี่แหละครับ หัวใจของระบบ SI เลย มันก็เหมือนกับพยัญชนะพื้นฐาน 7 ตัว ที่เราเอาไปผสมเป็นคำศัพท์ทั้งหมดในโลกของฟิสิกส์ ตั้งแต่ความยาวที่เป็นเมตร มวลเป็นกิโลกรัม ไปจนถึงเวลาที่เป็นวินาที ทุกอย่างเริ่มต้นจากหน่วยฐานทั้ง 7 นี้ครับ แล้วถ้าเป็นปริมาณที่มันซับซ้อนขึ้นล่ะ ไม่ยากเลย เราก็แค่เอาหน่วยฐานมาผสมกัน เหมือนเราผสมคำในภาษาเลยครับ เราเรียกหน่วยพวกนี้ว่า หน่วยอนุพัทธ์ตัวอย่างที่เห็นภาพสุดๆ ก็คือความเร็วไงครับ มันเกิดจากการเอาเมตร มาหารด้วยวินาที ก็เลยกลายเป็นเมตรต่อวินาที ง่ายๆ แบบนั้นเลย เอาล่ะ พอเรามีตัวอักษรมีคำศัพท์พื้นฐานแล้ว ก็ถึงเวลาอัปเกรดภาษาของเราให้มันฉลาดขึ้น เพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้เป๊ะๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารหรือว่าเล็กจิ๋วแค่ไหนก็ตาม ลองนึกภาพตามนะครับ นักดาราศาสตร์จะเขียนระยะทางไปดาวดวงอื่น โอ้โห ศูนย์จะเยอะไปไหนใช่ไหมครับ หรือนักชีววิทยาที่ต้องบอกขนาดของไวรัส มันเล็กมากๆ การเขียนศูนย์เยอะๆเนี่ย มันตาลายได้ง่าย ๆ เลย เพื่อความสะดวกเราจึงมีสิ่งที่เรียกว่าคำนำหน้าหน่วย หรือ prefix เข้ามาช่วยครับทำให้การเขียนตัวเลขพวกนี้ง่ายขึ้นเยอะเลย ดูที่สไลด์นี้สิครับ ชัดเลยใช่ไหมว่าการเขียนว่า 5 กิกะเมตรเนี่ย มันทั้งง่ายกว่า สื่อสารได้ชัดเจนกว่าการเขียน 5,000 ล้านเมตรตั้งเยอะ นี่แหละครับ คือพลังของคำนำหน้าหน่วย คำนำหน้าหน่วยช่วยเราจัดการกับตัวเลขที่ใหญ่มากๆ หรือเล็กมากๆ ได้ก็จริง แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ย มันไม่มีเครื่องมือวัดไหนที่สมบูรณ์แบบ100%หรอกครับ และเราจะบอกคนอื่นได้ยังไงล่ะ ว่าค่าที่เราวัดมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน คำตอบก็คือ เราต้องยอมรับในสิ่งที่เรียกว่า ความคลาดเคลื่อน หรือ uncertainty ครับ ซึ่งต้องย้ำก่อนเลยนะว่า นี่ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือการยอมรับความจริงว่าทุกๆการวัด มันมีความไม่แน่นอนแฝงอยู่เสมอ เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วเราจะบันทึกค่าการวัดแบบซื่อสัตย์ได้ยังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามนะ สมมุติเรามีไม้บรรทัดที่ขีดมันละเอียดสุดแค่ระดับมิลลิเมตร เราอ่านค่าตรงๆได้ 10.2 เซนติเมตร แต่เราเห็นด้วยตาว่า เอ๊ะมันเลยขีด 2 ไปนิดนึงนะ เราก็เลยประมาณตัวเลขหลักสุดท้ายเพิ่มเข้าไป เป็น 10.23 ไอ้ตัวเลขชุดนี้แหละครับที่เราเรียกว่าเลขนัยสำคัญ คือการบันทึกทุกตัวที่อ่านได้จริง ๆ บวกกับตัวที่ประมาณค่าไปอีกหนึ่งหลัก และนี่ครับคือวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเขารายงานผลกัน การเขียนว่า 20.0 บวกหรือลบ 0.1 เซนติเมตรเนี่ย มันคือการบอกว่าเราค่อนข้างมั่นใจนะว่าค่าจริง ๆ มันอยู่ระหว่าง 19.9 ถึง 20.1 เซนติเมตร เห็นไหมครับ มันเป็นการสื่อสารที่โปร่งใสและซื่อสัตย์มาก ๆ ในทางวิทยาศาสตร์ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราเรียนรู้กันมาเยอะเลย ทั้งไวยากรณ์คำศัพท์ ไปจนถึงความละเอียดอ่อนของภาษาฟิสิกส์ แล้วตกลงทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไงล่ะ ประโยคนี้คือใช่เลยครับ สรุปได้ถึงแก่นที่สุดแล้ว เพราะหัวใจของฟิสิกส์ก็คือการวัด การวัดที่แม่นยำ เป็นระบบ และการมีมาตรฐานกลางที่ทุกคนเข้าใจตรงกันนี่แหละครับ คือฐานที่ทำให้วิทยาศาสตร์มันเดินหน้าต่อไปได้ และไอ้เจ้าภาษากลางนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลย ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก สามารถทำงานร่วมกันได้ ตรวจสอบผลการทดลองของกันและกันได้ แล้วก็ช่วยกันไขปริศนาของจักรวาลไปทีละเปลาะๆและนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างภาษาฟิสิกส์อยู่ในมือแล้ว ลองจินตนาการดูสิครับว่า มันยังมีความลับอะไรอีกบ้างในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ที่รอให้เราไปค้นพบ